สวัสดีครับ ก็เหลืออีก 1 วันนะครับ ก็จะเข้าสู่ การเลือกตั้งนายกรัฐมนตรี คนที่ 30 อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็น เรื่องที่มีความเห็นต่าง กันนะครับใน ทั้งสองสภานะครับ สภาของสสก็คือ สภาล่างแล้วก็สวนะครับ ก็เป็นสภาบน ปกติระบบการเมือง ไทยเนี่ยนะครับ เวลาเลือก นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะเลือกจาก สภาล่างหรือว่าสสนะครับ สำหรับสวก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการ กลั่นกรองกฎหมายนะครับ แล้วก็ตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ แต่เรื่องนายกรัฐมนตรี ก็รอบนี้แหละนะครับ เป็นครั้งที่สอง ของสวชุดนี้นะครับที่มาร่วมโหวตเลือกตั้งนายกนะครับ ซึ่งก็ผลโหวตนะครับ ก็จะมีทั้ง เห็นด้วยไม่เห็นด้วย งดออกเสียงแล้วก็ไม่มาประชุม นะครับ พรุ่งนี้ก็เลือกกันอีกรอบ ทั้งสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายพรรค ก้าวไกลเพื่อไทยนะครับ MOU รัฐบาล 8 พรรค ก็หาทางออกนะครับ ฝั่งสวกับสสอีก กลุ่มหนึ่งนะครับ ก็หาวิธีที่จะ เอาชนะกันในเกมนี้นะครับ ก็ มองกันเป็นเกมแล้วกันนะครับ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนครับ ผลงานก็พิสูจน์ ค่าของคนเช่นกัน ครับ เจ็บคอนิดหนึ่งนะครับ ครับวันนี้เนี่ยผมจะ นำท่านมา รู้จักกับ พระเครื่ององค์สำคัญอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นพระ ศิลปะ ลพบุรีนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงเมืองลพบุรีเนี่ยนะครับกรุ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ ก็เป็นกรุใหญ่กรุหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีพระที่มีชื่อเสียงมากนะครับ ถ้าเป็นพระยืนก็ต้องเป็นพระ ร่วง หลังลายผ้านะครับ แต่ถ้าเป็นสุดยอดพระนั่ง ก็ต้องเป็นพระหูยานนะครับ ซึ่งพระหูยานเนี่ยนะ เป็นพระที่ พบสองครั้งนะครับ ก็ ครั้งแรกประมาณปี 2450 นะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง 2508 นะครับ เป็นพระกูเก่ากับกูใหม่ พระหูยานที่จะ นำมาให้ท่านได้ชมวันนี้นะครับ เป็นพระหูยาน พิมพ์ใหญ่หน้ายักษ์ นะครับ กรุวัดพระศรีรัตน มหาธาตุจังหวัดลพบุรี กรุเก่านะครับ ซึ่งก็คือ พระองค์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชม รายละเอียดกัน เชิญครับ
ครับ พระหูยานนะครับเป็นพระเครื่องที่ ทรงคุณค่านะครับ สร้างในสมัย ขอมเรืองอำนาจ ซึ่งเป็นพระหนึ่งในชุดเบญจภาคี ยอดขุนพลเนื้อชินนะครับ ซึ่ง ประกอบด้วย พระร่วงหลังลางปืนนะครับ พระหูยาน ลพบุรีนะครับ พระ ท่ากระดาน เมืองกาญจนบุรี แล้วก็ พระพุทธชินราชใบเสมานะครับ พิษณุโลก อีกองค์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอติดไว้ก่อนนะครับ ครับ เรามาดู พระหูยานกันนะครับ พระหูยานเนี่ยนะครับ เป็นพระที่ สร้างในสมัยลพบุรี ครับ ในยุคที่ ของเรืองอำนาจ เหตุที่ชื่อว่าพระหูยานเนี่ยนะครับ เนื่องจากจะเห็นนะครับที่ หูเนี่ยนะครับ พระกันเนี่ย ยาวมากนะครับ ท่านดูเลยนะครับ จาก องค์นี้เนี่ยนะครับ ยาวเกือบจรดบ่านะครับ แต่ด้านนี้ไม่ชัดนะครับ นะครับ ก็เป็น ที่มาของชื่อพระหูยาน พระหูยานมีสอง กลุ่มนะครับ มีการพบสองครั้ง เรียกว่าพระกูเก่ากับพระกูใหม่ พระกูเก่าก็พบเมื่อ ปี 2450 นะครับ ซึ่งเป็นพระที่ ขึ้นมานานนะครับ ก็สัมผัสอากาศ ผ่านการใช้นะครับ ปัจจุบันพระกูเก่าก็จะ มีเนื้อหาที่เข้มข้นนะครับ ก็องค์จะออกสีดำนะครับ แบบที่ท่านเห็นนี่แหละนะครับ องค์นี้คือ พระกูเก่า สำหรับ พระกู่ใหม่นะครับก็ เพิ่งพบเมื่อปี 2508 ก็พบที่เจดีย์ลายนะครับ เป็นรอบๆระเบียงของ เจดีย์หลักนะครับ เนื้อพระพิมพ์พระ ก็เป็นเนื้อชินเงิน <coughs> เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ผิวเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะ ของผิวประหลอด ครับ เรามาชม พระหูยาน พิมพ์ใหญ่หน้ายักษ์นะครับ กุเก่า องค์นี้ต่อนะครับ ชมรายละเอียดกันนะครับ นะครับ พระพักตร์เนี่ยจะดูเคร่งขรึมนะครับ แล้วก็ก้มลงเล็กน้อยนะครับ ซึ่งก็ บ่งบอกถึงอำนาจบารมีแล้วก็ ความเมตตานะครับ เนื้อพระเนี่ยจะปรากฏความแห้งเก่านะครับ ปรากฏ คราบกรุนะครับ อยู่ ตามซอกลึกทั่วไปนะครับ ส่วนที่ โดนสัมผัสเนี่ยก็จะ มีสีดำนะครับ เกิดขึ้นมา พระองค์นี้ผ่านการใช้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมี สึกนะครับ ที่หน้าผากแล้วก็มือนะครับ เห็นได้ชัด นอกนั้นก็ยัง คงสภาพดีนะครับ เป็นพระที่ มีความสมบูรณ์ไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์นี้แข็งแรงมากๆนะครับ เป็นพระที่ สมบูรณ์องค์หนึ่งเลยนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นหลังลายผ้า แต่นี้ที่เรามองเห็นก็จะเป็นลักษณะ ของการยุบย่นนะครับ เพราะว่าผ่านการเวลามาอย่างยาวนานนะครับ ผ่านการใช้ด้วย พระองค์นี้เนี่ยนะครับเป็นพระที่ แท้ดูง่ายนะครับ เห็นปุ๊บก็สามารถ ตัดสินใจได้เลยนะครับ เนื่องจากลักษณะ ของพิมพ์พระเนื้อพระเนี่ยนะครับ สอดคล้อง ต้องกันไปหมดนะครับ ธรรมชาติของ พระนะครับ ก็แสดงถึง ความเก่าชัดเจนนะครับ ครับสำหรับพุทธคุณของพระหูยานเนี่ยนะครับ ก็ เป็นสุดยอดในด้าน คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นะครับ ตามสมญาขุนศึกแห่งเมืองละโว้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มี เมตตา นะครับ แล้วก็อำนาจบารมี เรียกว่ามีพุทธคุณครอบจักรวาลเลยทีเดียวนะครับ ในวันนี้ก็ นำมาให้ท่านได้ชมนะครับ เป็นพระ แท้ดูง่ายอีกองค์หนึ่งนะครับ ให้ท่านได้ศึกษา ครับ ผมก็จะนำพระเครื่องที่ทรงคุณค่านะครับ มาให้ท่านได้ ชมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้ายังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ